เอาละผมแล้วตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยต่างคนเมื่อกี้ต่างบัฟกันมาตอนนี้ได้ประชันหน้ากันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ถูกต้องเนี่ยฮะตอนนี้นะครับทีมนักบาสเทพบุตรของผมนะฮะ
เทพบุตรเลย
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วตบมือ
โอ้
เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าชุดนักเรียนเนี่ยอาจจะดูเรียบร้อยไปหน่อยนะฮะตอนนี้เปลี่ยนชุดนักบาสแล้วคือแต่ละคนเนี่ยราศีจับมาก
อะไร โอ้
นี่เป็นไงบ้าง
นี่ดูน้องผมดีกว่าน้องตอยฮะสาวกรี๊ดเยอะมากๆน้องตอยกระตอย
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ โอ้ยแค่ชื่อก็แพ้แล้วเนี่ย
โอ้ ยอะไรอะไรถามดีกว่าแบบว่ามั่นใจหรือเปล่าจะแข่งกับทีมนู้น
อ่ะ
เต็มร้อยใช่ไหมพี่
อ่าเต็มร้อยให้เท่าไหร่
สองล้านไป
เต็มร้อยให้สองล้านเว้ย
เรามั่นใจขนาดไหนบอกให้เขาฟังหน่อย
มั่นใจครับ
อ่า
เอ อ
อาจจะเสียงไม่ดังแต่ว่ามีความหนักแน่นแล้วก็ความมั่นคงอยู่ในน้ำเสียงนั้นผมสามารถสัมผัสได้แต่ว่าวันนี้พวกเรานะฮะน้องๆเนี่ยมาแสดงความสามารถกัน
อ่ะฮะ
แต่เป็นความสามารถที่พวกเขาไม่ถนัดครับวันนี้นะพวกเราจะให้น้องทีมนักบาสนะครับไปเตะบอลจุดลูกโทษ
ครับ อ๋อแล้วแล้วทีมของผมล่ะ
ทีมพูดนะครับกลับบ้านได้เลยครับ
โอเคเจอกันได้ เดี๋ยวเพิ่ง
ไม่ใช่
ทีมของเราคือ
จะให้ไปชูดบาส
ชุดบาสโอ้ย คือ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
คือบอกเลยว่า โอ้ง่ายนิดเดียวขานี่เรายังเตะบอลเข้าโกลนับภาษามือมือมันคล่องกว่าอยู่แล้วเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งมือใช้ทุกวันทำอะไร
มือใช้ทุกวัน เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือทุกวันอยู่แล้ว
ทีมผู้ชนะนะครับทีมไหนทำคะแนนได้มากกว่านะครับ
ครับผม
จะได้รับของรางวัลนะครับจากแกมโบแกมโบแค่เดินก็เด่นแล้วรับไปเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
เพราะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะฮะ
ครับผม
เรามีน้องเชียร์ลีดเดอร์มาให้กำลังใจ
แล้วตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์อยู่ตรงนี้แล้ว
นี่เป็นไงบ้างพอสาวๆมายืนสาวๆครับผ่านมานิดนึงครับ
อ่า
เออเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ยิงร้อยลูกก็เข้าร้อยลูกอะครับตอนนี้
เก็บอาการหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นบาสไม่ค่อยเก่งนะครับแต่จีบสาวสู้ได้นะครับ
อ่า
เอ้ ยแหม
พร้อมหรือยังครับตอนนี้
ผมว่าดูจากกำลังใจที่มีอยู่ตอนนี้น่าจะพร้อมพร้อมแล้วครับ
น่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้ว
พร้อมไหมครับ พร้อมครับอ่า
อ่าทีมผมล่ะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ไม่ได้ยินหรอกไม่อยู่ไกล <laughs> อ่ะไปเล่นเกมกันเลยครับ
ไปเลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง